ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
คุณมีวิธีระบายความทุกข์ยังไงบ้างครับ สวัสดีครับพบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจ เพื่อเพิ่มพลังแล้วก็ภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน มีใครเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีปัญหานะฮะโอ้โหปัญหาเนี่ยมันล้นอกเลยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปปรึกษาใครดีนะฮะอย่างแรกเลยคือไม่อยากที่จะเอาปัญหาเนี้ยไปรบกวนคนอื่นนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าปัญหาแบบเนี้ยจะไปปรึกษาใครได้บ้างนะฮะผมเองบางทีก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะครับว่าปัญหาของเราเนี่ยเราจะหันหน้าไปเล่าให้ใครฟังดีนะครับจะโทรไปเล่าให้คนอื่นฟังเนี่ยก็เกรงใจนะฮะกลัวว่าเรื่องของเราเนี่ยมันจะไปสร้างความทุกข์นะฮะหรือว่าไปลดความสุขของเขาหรือเปล่านะครับจนบางครั้งเนี่ยก็ต้องเก็บปัญหานั้นเอาไว้กับตัวเองนะฮะซึ่งบางทีก็โชคดีนะฮะที่ปัญหาเนี่ยมันก็หายไปตามระยะเวลาที่มันนานขึ้นนะครับแต่ว่าบางปัญหาเนี่ยยิ่งเก็บไว้มันก็ยิ่งอัดอั้นนะครับวันนี้นะฮะผมก็เลยมีเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะที่เขาประสบปัญหาเหมือนกันโอ้โหชีวิตของเขาเนี่ยปัญหาเยอะแยะมากมายเลยนะฮะแล้วก็เขาเนี่ยมีวิธีในการระบายปัญหาที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วแล้วก็อยากรู้แล้วว่าวิธีการของเขาเนี่ยเป็นยังไงไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ ผู้ชายคนที่ผมกำลังจะพูดถึงในวันนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะฮะแล้วก็โอ้โหเป็นระดับตัวท็อปในวงการฮอลลีวูดเลยนะฮะผู้ชายคนนี้เนี่ยมีชื่อว่า Tyler Perry นะฮะซึ่งชื่อเต็มของเขานะฮะไม่ใช่ชื่อเต็มสินะครับเป็นชื่อเดิมเนี่ยมีชื่อว่าเอมมิต เพอร์รี่จูเนียร์นะครับเขาเนี่ยปัจจุบันนะฮะเป็นนักแสดงชาวอเมริกันนะครับเป็นผู้กำกับนะฮะเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยนะครับแล้วก็เป็นคนเขียนบทด้วยนะฮะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีธุรกิจมากมายเลยนะฮะเขาได้ชื่อว่าเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดคนหนึ่งในฮอลลีวูดเลยนะครับแต่ว่าชีวิตในวัยเด็กของเขานะฮะก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จเนี่ยต้องบอกว่า เข้มข้นนะฮะมากมายเหลือเกินนะครับ Tyler Perry นะฮะเกิดในปี 1969 นะครับโดยที่เมืองที่เขาเกิดเนี่ยก็คือนิวออร์ลีนนะฮะรัฐลุยเซียนานะครับโดยที่เป็นลูกของวิลลี่แม็กซีนเพอร์รี่นะฮะแล้วก็เอมมิตเพอร์รี่ซีเนียร์นะครับซึ่งเป็นช่างไม้นะครับเขามีพี่น้องทั้งหมด3คนนะครับในวัยเด็กเนี่ยต้องบอกว่าคุณพ่อเนี่ยใช้กำลังนะฮะทำร้ายไทเลอร์อยู่บ่อยครั้งเลยนะฮะเรียกว่าไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรมานะฮะก็ทำร้ายร่างกายเอาไว้ก่อนนะครับซึ่งเด็กๆเนี่ยไทเลอร์เขาบอกว่าเขาเคยคิดที่จะพยายามฆ่าตัวตายอยู่หลายครั้งเลยนะฮะเพราะว่าทนการทุบตีแล้วก็ทำร้ายร่างกายแบบเนี้ยไม่ไหวนะฮะ ในขณะที่คุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ใจดีมากนะฮะก็พาไทเลอร์เนี่ยไปอยู่ที่โบสถ์เนี่ยทุกวันอาทิตย์เลยนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยไทเลอร์บอกว่าช่วงเวลาที่คุณแม่พาเขาไปอยู่ที่โบสถ์เนี่ยมันโอ้โหสงบมันดีมากๆเลยนะฮะมันเหมือนเป็นหลุมหลบภัยเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรมานะฮะพอมาอยู่ที่โบสถ์เนี่ยเขารู้สึกว่ามันปลอดภัยอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าได้อยู่ไกลจากคุณพ่อนั่นเองนะครับ ทีนี้นะฮะนอกจากเรื่องของการทุบตีทำร้ายแล้วนะฮะต้องบอกว่าตัวของเขาเนี่ยก็ถูกล่วงละเมิดนะฮะจากผู้ใหญ่หลายๆคนเลยนะฮะคนแรกเนี่ยเกิดโดยคุณแม่ของเพื่อนของเขานะฮะเพื่อนของเขาที่เป็นเด็กเนี่ยแหละนะครับแล้วก็มีคุณแม่มาเยี่ยมที่บ้านนะฮะตอนนั้นเนี่ยเขาอายุ10ขวบนะครับแล้วก็ถูกคุณแม่เนี่ยล่วงละเมิดทางเพศนะฮะนอกจากนั้นนะฮะเขายังถูกเพื่อนของพ่อนะฮะล่วงละเมิดทางเพศอีกเหมือนกันนะครับซึ่งไม่ใช่แค่คนเดียวนะฮะแต่ว่าเป็นเพื่อนถึง3คนด้วยกันนะครับ และที่หนักกว่านั้นนะฮะก็คือการที่เขาต้องรับรู้นะฮะว่าเพื่อนของเขาเองนะครับก็ถูกพ่อของเขาเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศด้วยเหมือนกันนะฮะซึ่งนั่นนะฮะยิ่งสร้างความโกรธแค้นนะฮะแล้วก็สร้างความไม่พอใจในใจของเขาที่มีกับพ่อนะฮะจากเดิมที่ก็ไม่รักพ่ออยู่แล้วนะเพราะว่าพ่อเนี่ยทำร้ายร่างกายนะฮะพอรู้ว่าเพื่อนของพ่อมาทำร้ายตัวเองแล้วพ่อก็ยังไปทำร้ายเพื่อนของเขานะฮะก็เลยรู้สึกแย่ไปอีกนะครับจนหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เลยมีเหตุการณ์นะฮะที่เขาเนี่ยได้ไปตรวจพิสูจน์ DNA นะครับแล้วผลนะฮะก็ปรากฏว่า DNA ของไทเลอร์กับพ่อของเขาเนี่ยไม่ตรงกันนะครับนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ไทเลอร์เนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะฮะในการที่จะตีตัวออกมาจากพ่อของเขานะฮะแล้วก็ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อด้วยนะฮะจากชื่อเดิมเนี่ยเป็นเอมมิตเพอร์รี่นะครับเปลี่ยนชื่อเป็น Tyler Perry ซะเลยนะฮะให้มีความไม่เกี่ยวข้องกับคนที่ชื่อเอมมิตอีกนะครับ ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นนะฮะต้องบอกว่าสภาพจิตใจของไทเลอร์เนี่ยเขาโอ้โหย่ำแย่มากๆเลยนะฮะก็เผอิญว่าในช่วงที่เขาอายุประมาณเกือบๆ20 ปีนะฮะเขาได้ดูรายการโทรทัศน์นะฮะที่มีชื่อว่า The Oprah Winfrey Show นะครับแล้วก็ได้ยินนะฮะในรายการเนี่ยเขาพูดถึงนะครับวิธีการในการที่เราจะสามารถเยียวยาตัวเองได้นะฮะนั่นก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่มีใครให้พูดให้คุยให้ระบายนะครับในรายการ Oprah Winfrey Show เนี่ยเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยเขียนความรู้สึกของเรานะฮะความเจ็บปวดของเราเนี่ยออกมาเป็นไดอารี่นะฮะให้เขียนบันทึกลงไปทุกวันทุกวันทุกวันนะฮะ ซึ่งไทเลอร์เนี่ยเขาก็เลือกที่จะใช้วิธีนี้นะฮะซึ่งปรากฏว่าเขาบอกนะฮะว่าการที่เขาได้เขียนออกมาเนี่ยนะครับมันช่วยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกสบายใจขึ้นแล้วก็ทำให้เขาเห็นพัฒนาการในจิตใจของตัวเองว่าในแต่ละวันเนี่ยมันเปลี่ยนไปมันดีขึ้นมันบรรเทาขึ้นยังไงนะครับซึ่งสิ่งสำคัญก็คือว่าการที่เขาเขียนสิ่งเหล่านี้ออกมาครับนอกจากมันจะช่วยระบายความรู้สึกของเขาแล้วนะฮะ ไอ้ความรู้สึกต่างๆเนี่ยที่มันถูกบันทึกเอาไว้ครับมันกลับกลายนะฮะกลายเป็นผลงานของเขาในอนาคตนะครับเพราะว่าสิ่งนี้เขาได้เอามาเป็นเนื้อหานะฮะในบทละครเพลงที่มีชื่อว่า I know I have been changed นะฮะหรือว่าแปลเป็นภาษาไทยนะฮะว่าฉันได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับซึ่งแม้ว่าละครเพลงเรื่องนั้นนะฮะตอนนั้นเนี่ยที่ไทเลอร์เขาทำละครเรื่องนี้อายุเขา22 ปีเองนะครับแล้วก็เขาเอาเงินเก็บนะฮะประมาณ 12,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมาลงทุนสร้างนะฮะปรากฏว่ามันก็ขาดทุนนะฮะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ no name ด้วยนะฮะแล้วก็ละครเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้คุณภาพขนาดนั้นนะครับแต่ว่านั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะในการที่เขาเนี่ยได้มามีบทบาทในเรื่องของวงการการแสดงนะครับแล้วก็เขาสามารถที่จะต่อยอดไปได้นะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็พยายามที่จะรถโชว์นะฮะเอาละครของเขาเนี่ยไปขายนะครับแล้วก็ได้เงินมาทำ remake version นะครับแล้วก็สามารถที่จะฉายได้นะฮะแล้วก็ได้เงินมาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่เขาได้เงินก้อนแรกมานะฮะเขาก็เอาเงินก้อนนี้นะครับมาทำเรื่องของ production นะฮะหนังภาพยนตร์เรื่องแรกของเขานะฮะที่ชื่อว่า Diary of a Mad Black Woman นะครับแล้วก็ได้กำไรมานิดหน่อยนะฮะจากนั้นเนี่ยก็เอามาลงทุนหนังเรื่องต่อมานะครับก็คือ Marty's Family Reunion นะครับซึ่งเรื่องนี้เขาแสดงเองด้วยนะฮะเป็นบท Marty นะฮะซึ่งเป็นผู้หญิงผิวดำนะฮะหญิงชราผิวดำคนหนึ่งนะครับแล้วก็เขาไปเล่นบทบาทอื่นด้วยซึ่งปรากฏว่าไอ้ character ของ Marty เนี่ยนะฮะที่เป็นผู้หญิงผิวดำเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าเป็นสร้างการจดจำนะฮะให้กับตัวของเขานะฮะแล้วก็เป็น character ที่ติดตัวเขาทำให้เขาเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมานะฮะนั่นทำให้มีภาคต่อของ Marty's เนี่ยมากมายเลยนะฮะในหลายเวอร์ชันไม่ว่าจะเป็น Marty's Go to Jail นะครับหรือว่าเรื่องอื่นๆอีกนะฮะนั่นเนี่ยทำให้เขามีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็สามารถต่อยอดไปสร้างธุรกิจอื่นหรือว่าไปทำ production เรื่องของภาพยนตร์เรื่องอื่นได้อีกมากมายเลย นั่นก็เป็นเรื่องราวของ Tyler Perry นะฮะที่ในวัยเด็กของเขาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าปัญหาของเขา หนักหนาแล้วก็มากมายเหลือเกินนะฮะไม่ว่าจะถูกทุบตีถูกทำร้ายถูกล่วงละเมิดทางเพศนะฮะแต่ว่าเขาก็สามารถที่จะเอาตัวรอดนะฮะผ่านการระบายนะฮะความรู้สึกต่างๆเนี่ย เป็นข้อเขียนนะฮะหรือว่าเป็นไดอารี่ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นไดอารี่ที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปในที่สุด หวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะฮะจะเป็นแรงบันดาลใจนะฮะแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มีปัญหาอยู่นะฮะถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปหาใครนะครับลองเขียนนะฮะเพื่อที่จะระบายมันออกมานะฮะอย่างน้อยเนี่ยก็มีแผ่นกระดาษมีปากกานะฮะที่ฟังเรานะฮะแล้วก็ การที่เราได้ปลดปล่อยออกมาครับมันอาจจะช่วยให้เราได้สบายใจขึ้นนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้คิดทบทวนไปด้วยนะฮะเวลาที่เราเขียนเนี่ยมันดีตรงที่เราจะได้จัดระเบียบความคิดของตัวเราเองนะฮะแล้วก็เราสามารถที่จะอ่านทบทวนความคิดของเราได้ว่า เราคิดแบบเนี้ยมันถูกหรือมันผิดนะฮะหรือว่าในวันข้างหน้าเนี่ยเราสามารถกลับมาย้อนอีกได้นะฮะว่าสิ่งที่เราเขียนในวันนั้นเนี่ยณวันนี้เรารู้สึกต่อสิ่งที่เราเขียนยังไงผมเชื่อว่ามันมีประโยชน์แน่ๆนะฮะแล้วก็น่าจะสามารถที่จะช่วยให้ทุกคนก้าวข้ามผ่านปัญหาไปได้ในที่สุดครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วย quote ดี quote โดนจาก Tyler Perry เขาบอกไว้ว่า Life is sometimes hard and you have to laugh your way through it ชีวิตบางทีมันก็ยากแล้วก็หนักหนา สิ่งที่เราทำก็คือแค่หัวเราะแล้วเดินผ่านมันไปครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง รวมถึงกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดี ครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.